คลิปที่เราลงไปนะครับส่วนใหญ่มีแต่คลิปที่พูดถึงคนชนะยังไม่ได้มีคลิปที่พูดถึงคนแพ้เลยคลิปนี้ครับไปฟังหลังเกมของตะวันฉายกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปคุยกันต่อในคลิปนี้
สวัสดีครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจกันเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางทุกที่ที่ลงเกี่ยวผมก็ทุกคนให้กำลังใจผมขอบคุณมากๆครับ มันทำให้ผม ตื่นมาขึ้นทำให้ผมแบบ ไม่อยากเสียใจนานครับ ทุกคอมเมนต์ทุกแรง ทุกกำลังใจทำให้ผม มีกำลังใจมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ ไม่อยากให้ทุกคนสงสารผม ที่เอ้ยเพิ่งมาต่อยคิกบ็อกซิ่งแล้วไม่ต้องคิดมาก ผมเตรียมตัวมาดีมากครับทีมของผมซ้อมหนักมากอะไรเตรียมตัวมาดี มันผิดที่ตัวผมเองที่ตั้งแต่วันชั่งน้ำหนักผมรู้ตัวเองแล้วว่าผม ฟื้นไม่พอ ผมกินอะไรไม่ค่อยได้นะมันฟื้นไม่พอแล้ววันชกเนี่ย รู้ตัวเองแล้วใจมันสู้อยู่แล้ว แต่ว่า มันทำให้ สมองผมคิดอะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็อาวุธที่ออกไปคือเบาอะไรเบาหมดเลย ออกได้แค่ 50% ออกเต็มที่ก็ออกได้แค่นั้น ก็ผู้ชกก็เตรียมตัวมาดีด้วย แต่ก่อนอื่นก็เลยอยากขอบคุณ แฟนคลับจริงครับ เดี๋ยวค่อยไปพัฒนากันต่อ ผมรู้แล้วว่าผมผิดพลาดตรงไหน อะไรตรงไหน ผมจะแก้ไข อยากให้ทุกคนลุยไปกับผมต่อ เป้าหมายผมยังเหมือนเดิม ผมจะเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งให้ได้ ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจเยอะมากๆครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ตะวันฉายก็ออกมาพูดครั้งแรกนะครับผ่านทางสื่อโซเชียลและกันสำหรับทางตะวันฉายนะครับออกมาพูดความในใจในไฟท์ที่ผ่านมากับมาซากิโนอิริในศึก ONE 172ครับคือตะวันฉายเนี่ย ก็ตั้งใจเตรียมใจไปแบบเต็มที่ครับเพราะว่าผู้ชนะไฟท์นี้จะมีโอกาสได้ไปชิงแชมป์กับซุปเปอร์บอน แต่ก็เป็นนักชกญี่ปุ่นครับที่ดีกว่าครับแม้ว่าราคาอาจจะเปิดมาเป็นรองแพงก็ตามแต่ด้วยรูปเกมนั้นแล้ว ตะวันฉายครับ รวดเร็วแต่เพียงช่วงต้นเท่านั้นหลังจากนั้นเป็นโนอิริที่ดูมุ่งมั่นกว่าเดินไล่ตัดลำตัวนะครับต่อยล่างสลับบนเล่นเอาตะวันฉายนี่ก็บังไม่ทันเลยครับจนโดนหมัดซ้ายเข้าเต็มๆแล้วก็ร่วงลงไปให้กรรมการนับหลังจากนั้นลุกขึ้นมาใหม่ก็โดนอีกหนึ่งชุดครับตะวันฉายก็แพ้น็อกไป นี่เป็นฝันร้ายของตะวันฉายและแฟนมวยชาวไทยพอสมควรเลยนะครับ ตะวันฉายขึ้นมาต้นๆต่อประมาณสัก 71 81 ได้ครับถ้าเป็น ราคาสดเนาะแต่ว่าถ้าเป็นราคาเกินนั้นก็ยิ่งแพงไปใหญ่ครับมี 31 41 เลย หลังจากแพ้น็อกมาครับเสี่ยแขกนายใหญ่ค่ายมวยพีเคก็บอกว่าตะวันฉายกลับมาถึงเมืองไทยผมจะให้พักร่างกาย15 วัน แล้วจะให้เริ่มมาทำร่างกายและผมจะคุมเข้มมากกว่าเดิมให้ตะวันฉายแกร่งกว่าเดิมผมจะทำให้สำเร็จคนล้มอย่าข้าม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับก็แฟนมวยส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจกันนะครับ เป็นส่วนใหญ่จริงๆนะมีแต่ส่วนน้อยเท่านั้นแหละครับที่ด่าว่าตะวันฉายอย่างนั้นอย่างนี้บ้างเพราะว่าทางหมัดทางมวยครับไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้ว บ้านเรา100ละบาท200ละบาทเดียวก็ยังมีพลิกนะครับอันนี้นับภาษาอะไรกับ51 61 71หรือว่า31ก็เป็นพลิกได้เหมือนกัน บรรยากาศในเวทีเสียงเฮต่างๆนานาครับ ก็อาจจะเป็นตัวกดดันแล้วก็เพิ่มพละกำลังให้กับทางคู่ต่อสู้อย่างมาซากิโนอิริ เขาทำได้ดีกว่าเราจริงๆนี่คือมุมมองหลังเกมของตะวันฉายครับ แฟนมวยก็มองว่าเอ้ยไม่เป็นไรเพราะว่านี่ก็เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ตะวันฉายเองก็ไม่ได้ถนัดอะไรมากมายนักนะครับ เจอกับมวยคิกบ็อกซิ่งดีกรีระดับแชมป์ครั้งแรก ก็โดนถึงขั้นทุบนับน็อกเลย เพราะฉะนั้นแล้ว นี่เป็นโอกาสสำคัญครับตะวันฉายประกาศเอาไว้แล้วว่าเขายังอยากจะเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งอยู่อยากจะเป็นแชมป์2กติกา และนี่ก็คือเส้นทางต่อไปของตะวันฉายครับและก็นี่เขาเห็นจุดอ่อนของตัวเองแล้วต้องไปพัฒนาจุดนี้ค่ายมวย PK เองก็ลั่นเหมือนกันเลยครับบอกว่าจะให้ล่าแชมป์คิกบ็อกซิ่งแบบเต็มที่ครับ ในขณะที่ฝากฝั่งของซุปเปอร์เล็กนะครับก็ได้ออกมายอมรับในตัวของนาบิลเหมือนกัน นะครับซุปเปอร์เล็กบอกว่าไม่มีคำแก้ตัวใดๆแพ้ก็คือแพ้เขาดีกว่าจริงๆนะครับสรุปสั้นๆใจความง่ายๆแบบนี้เลย ไม่ได้ไปโทษในเรื่องของสภาพร่างกายหรือว่าความใหญ่ความยาวอะไรต่างๆนานาครับ แน่นอนว่ามวยคู่นี้เคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้เป็นซุปเปอร์เล็กที่น็อกนาบิลไปได้ในพิกัดน้ำหนัก135ปอนด์ แต่ครั้งนี้ครับน้ำหนักที่ใหญ่ขึ้น นาบิลเองก็พัฒนาขึ้นเหมือนกัน หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย ของซุปเปอร์เล็ก เยอะกว่านาบิลอีก เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าร่างกายของซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะใหญ่กว่านาบิลบางคนอาจจะงงนะแต่นี่เล่าให้ฟังนะครับ น้ำหนักปล่อยๆนาบิลอยู่ประมาณสัก71กิโลนะครับในขณะที่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยอยู่ที่72ถึง74กิโลเลยทีเดียว หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้คุมร่างกายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าซุปเปอร์เล็กเคยให้ข่าวออกมาว่าซุปเปอร์เล็กนั้นปล่อยๆที่72ถึง74กิโลในขณะที่นาบิลก็บอกว่าผมปล่อยๆนะ71กิโลซึ่งมันไม่ใหญ่ นะครับตรงนี้ก็เลยต้องเข้าใจกันด้วยว่าโอเคมวยเขาสู้กันด้วยน้ำหนักนะครับ ไอ้เรื่องของส่วนทรงส่วนสูงนะครับถ้าคนที่ตัวสูงจริงๆอ่ะ มาชกมวยคนที่สูงกว่านาบิลก็มีนะครับแต่ว่าเขาไม่มาชกมวยเท่านั้นเองครับ แต่ว่าถ้าเขามาชกมวยได้ก็ ต้องมาลองดูครับว่าจะเป็นแชมป์หรือว่ามีความใกล้เคียงได้อย่างนาบิลหรือไม่ รูปร่างก็เป็นต่อจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่ามวยสู้กันด้วยน้ำหนักเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ซุปเปอร์เล็กไม่มีข้ออ้างใดๆซุปเปอร์เล็กบอกว่ายินดีกับน้องชายด้วยครับ พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับผมแล้วขอโทษ คนที่เชียร์ใครจะแช่งใครจะด่าใครจะว่าก็ตามสบายแพ้ปรับปรุงแก้ไขไม่ใช่แก้ตัวแล้วผมจะกลับมาใหม่ตัวผมรู้ดีที่สุดสู้ในรูปแบบของตัวเองนี่คือสิ่งที่ซุปเปอร์เล็กออกมาโพสต์นะครับก็เป็นการ respect ในตัวของนาบิลยอมรับตัวนาบิลไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวเขาเอง ก็ยอมรับในความพ่ายแพ้ ออกมาพูดเหมือนกันนะครับหลังเกมก็เป็นกำลังใจให้กันครับ แพ้ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะเสียหายมากมายครับเพราะว่ามวยมันก็มีแพ้มีชนะเนาะ คนที่เสียหายก็อาจจะเป็นคนอื่นมากกว่านะครับ ตัวเขาเองก็รวยไปหมดแล้วนะทั้งซุปเปอร์เล็กทั้งนาบิลหรือว่าแม้กระทั่งตะวันฉายเองก็มีกินมีใช้กันอยู่แล้วเพียงแต่ว่านี่มันคือ passion ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการที่อยากจะไปให้สุดในเส้นทางนี้ ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเอาตามจริงนะ ซุปเปอร์เล็กเคยบอกจะแขวนนวมไปแล้วที2ทีเหมือนกันนะครับแต่ก็ได้มวย ONE นี่แหละครับที่ทำให้เขาต้องกลับมาใหม่ สาเหตุที่เขาแขวนนวมไปในรายการมวยไทยก็เพราะไม่มีคู่ชกนี่แหละครับ ก็เลยทำให้ต้องถอนแล้วก็ไม่ได้ชกมายาวนานเลยจนกระทั่งมีรายการมวยรายการ ONE ตอนมีมวยรายการ ONE ก็เกือบจะแขวนนวมไปแล้วเหมือนกัน เพราะว่ามันก็ไม่มีใครมาต่อกรเขาได้เหมือนกันนะครับ ก็หลายคนบอกให้มีรถถังนี่แหละมีรถถังนี่แหละนะครับซึ่งรถถังเขาก็ชนะรถถังมาได้เนาะชนะรถถังมาเบียดในไฟต์ก่อนหน้านั้น แต่ตอนนี้ครับเหมือนซุปเปอร์เล็กจะมีเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป้าหมายของซุปเปอร์เล็กก็คงเป็นการล่าแค้นนาบิลนี่แหละครับตอนนี้ถือว่าเสมอกันอยู่ 1-1 นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของคนละพิกัดครับแล้วก็ตอนนี้พิกัดไหนก็ต้องมาว่ากันดู เสมอกันไป 1-1 ภาค 3 มีแน่ๆครับคู่นี้แฟนมวยครับและนี่ก็คือเรื่องราวและก็มุมมองของคนแพ้ทั้ง2คนพูดถึงพี่ 3A ด้วยพี่ 3A คงไม่มีใครว่าอะไรพี่ 3A ทุกคน respect ในตัวเขาอยู่แล้วนะครับสู้ได้ดีมากๆในการเจอกับทางโจนาธานดีเบลล่า นะครับอันนี้เป็นคู่สำคัญสำคัญนะครับส่วนบางถังก็สมศักดิ์ศรีครับ นักชกค่าตัว16ล้านนักชกค่าตัว15ล้าน ไม่มีใครจะต้องไปว่าอะไรครับรถถังเองก็ก่อนเกมบอกกดดันนะมาเปิดเผยทีหลังว่าตัวเองกดดันมากๆเพราะว่านักชกไทยโดนยับเลย วันนี้ก็ถือว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองนั้นทนหมัดของทาเครุได้ยังไงบวกฟัดจนเอาชนะมาได้นะครับชนะน็อกด้วยครับกดไลค์กดติดตามครับเจอกันคลิปต่อไปและนี่ก็คือเรื่องราวของกีฬาหมัดมวยครับโดยเฉพาะรายการ ONE Championship ติดตามที่นี่สถานีมวยไทยครับ